หนูทำอะไร หนูจุ๊บทำไมนู่นหนูต้องจุ๊บพ่อนี่ จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อก่อน ไม่ใช่ จุ๊บพ่อนี่ อืมให้พ่อจุ๊บด้วย ให้พ่อจุ๊บทีนึง อืมเน่ เน่อัญญา อัญญาจุ๊บพ่อก่อนอี ยิ้มกันอี
โอเค นั่นคือปลาอันไหนคือปลาอันนี้เหรอคะ
เออไอ้ลิ้นยาวกว่ากันเออ ไอ้ว่าจะจุ๊บพ่อไหมจุ๊บพ่อทิ้ง อืมพ่อจุ๊บไอ้ว่าทิ้งได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เอ้ยนั่นหนูไปจุ๊บนาฬิกาพ่อทำไม พ่อจุ๊บทิ้ง อืม อืม
ถูกแล้ว กินเนาะ น้องพีอยากกิน
ทัดทัด
โอ้ ดูตัวใหญ่เนื้อปูอยู่นะ เทไล่เลย
อืม
ข้าว มีกินจะมีโป่ง ข้าวอยู่หลังบ้าน ที่จะทอดออกมา
หนูทำอะไร
ที่สุดไม่มีใคร
หนูจุ๊บทำไมนู่นหนูต้องจุ๊บพ่อนี่ จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อก่อน ไม่ใช่ จุ๊บพ่อนี่ อืมให้พ่อจุ๊บด้วย ให้พ่อจุ๊บทีนึง อืมเน่ เน่เน่ไหนยิ้มไหนยิ้มให้กล้องหน่อยได้ไหมคะ อี อี โอ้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 เดี๋ยวล้มนะคะ เราหน้าเหมือนกันไหมลูกเราหน้าเหมือนกันไหมคะ จะไปแล้วเหรอ
วนเลย เอาอะไรคะ
จะไปแล้วเหรอจะไปยัง ไปยังคะ อ่ะ อ่ะไปอ่ะแลกกันวันนี้
แล้วว่าลูกได้ยัง
เดี๋ยวอีหากระดาษก่อนลูก
มา อ่ามาเล่นกล้องหน่อย จุ๊บพ่อทิ้งได้ไหมจุ๊บพ่อทิ้งไหม จุ๊บพ่อหน่อย จุ๊บ
ต้องจ่ายตังค์เลย
จุ๊บพ่อก่อน อัญญา อัญญาจุ๊บพ่อก่อนอี ยิ้มกันอี
โอเค นั่นคือปลาอันไหนคือปลาอันนี้เหรอคะ
เออไอ้ลิ้นยาวกว่ากันเออ เออ เอาพ่อหอมหอมแก้มทิ้งได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ให้พ่อหอมแก้มทิ้งได้ไหม จุ๊บก่อนนะ อืมหอมหอมพ่อบ้างดิหอมพ่อมั้ง อืม รักหนูจังเลยลูก คนสวย คนสวยไหนทำทางนี้สิ ไหนเงียบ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 ทำไง <laughs> ทุกคนเงียบก่อนสิทุกคนเงียบก่อนสิอ่ะหนึ่งสองสามเงียบก่อน เดี๋ยวก็ทำเงียบเงียบด้วยนะแล้วทำอะไรได้อีกบ้างนะเดี๋ยวเรียกออยสิออย ออย รู้ละให้เรียกพ่อดีกว่าพ่อพ่ออยู่ไหน ไหนพ่อพ่ออยู่นี่ป่ะ พ่อพ่อไหนอัญญาอัญญาอยู่ไหน ไปแล้วเหรออ่ะจุ๊บพ่อทีหนึ่งเดี๋ยวไปละจุ๊บพ่อทีหนึ่งจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อทีหนึ่งเดี๋ยวไปแล้วลูก ไม่เอาแล้วเหรอ ได้อ่ะไปลงเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก